สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับกับหัวข้อที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อนแต่ก็สำคัญมากๆเลย คือเรื่องรัฐพันลึกหรือ Deep State ในบริบทการเมืองไทยเราเนี่ยแหละครับ เราจะลองมาดูกันจากบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นนะครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าเอ่อจริง ๆ แล้วแนวคิดนี้มันคืออะไรกันแน่ มีใครอยู่เบื้องหลัง กลไกเป็นยังไง แล้วมันส่งผลกับการเมืองบ้านเรายังไงบ้าง จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่บทวิเคราะห์เขาชี้ไว้นะครับ คือโครงสร้างอำนาจเนี่ยบางทีมันดูเหมือนซ่อนอยู่นะ แต่เอ้ากลับกลายเป็นว่ามันถูกฝังอยู่ในตัวบทกฎหมายเราเองเลย เอาละครับ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า บทวิเคราะห์พวกนี้เขาจะย้ำนะครับว่าไอ้คำว่ารัฐพันลึกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ทฤษฎีสมคบคิดนะ
ค่ะ
แต่มันคือเครือข่ายจริง ๆ เครือข่ายของสถาบัน ของบุคคลที่มีอำนาจ แล้วก็ทำงานคู่ขนานไปกับรัฐบาลที่เราเลือกเข้าไป หรือบางทีก็อาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่แต่จุดที่ทำให้ของไทยเราอาจจะต่างจากที่อื่น คืออำนาจบางส่วนของเครือข่ายนี้เอ่อมันถูกทำให้ถูกกฎหมายไปเลย
อ๋อ ค่ะ
อย่างอำนาจสวแต่งตั้งในรัฐธรรมนูญ หกสิบ หรืออำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่ยุบพรรคได้ถอดถอนนักการเมืองได้ คือมันไม่ได้ซ่อนอยู่แบบนอกกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็มีกรอบแนวคิดอื่น ๆ ที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะคะ เช่น แนวคิดเรื่องรัฐคู่ขนาน หรือ dual state นะคะ ที่มองว่ามีรัฐที่ใช้กฎหมายปกติ กับรัฐที่ใช้อำนาจพิเศษทำงานซ้อนกันอยู่ หรืออาจจะมีแนวคิดเรื่องเครือข่ายอำนาจนำที่แบบว่ามีสถาบันหลักเป็นแกนกลางคอยให้ความชอบธรรม แล้วก็มีรัฐราชการที่ชี้ว่าตัวระบบราชการเองนี่แหละ ที่มีอำนาจฝังรากลึกมานาน คือทั้งหมดนี้มันเหมือนมาประกอบร่างกันทำให้โครงสร้างอำนาจมันดูซับซ้อนหลายชั้นมากๆค่ะ
ครับ แล้วเครื่องมือที่ใช้ล่ะครับ ในบทวิเคราะห์เขาบอกว่ามันมีวิวัฒนาการด้วย จากเดิมที่อาจจะใช้เอ่อกำปั้นเหล็กตรงๆเลย อย่างรัฐประหารปี สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบเจ็ด
อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็นแนวถุงมือกำมะหยี่ ที่เรียกว่า นิติสงคราม หรือ lawfare ที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์เขามองว่า การรัฐประหารเนี่ยอาจจะไม่ใช่การแสดงอำนาจสูงสุดเสมอไป
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นสัญญาณว่าเอ่อกลไกอื่นที่ใช้ควบคุมอยู่มันเริ่มจะคุมไม่อยู่แล้วหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือนิติสงครามเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญมากในช่วงหลัง อาศัยทั้งการออกแบบตัวรัฐธรรมนูญเองอย่างรัฐธรรมนูญหกสิบ กลไกสวแต่งตั้ง ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีพวกนี้ แล้วก็บทบาทขององค์กรตุลาการ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญนี่เห็นชัดเลยค่ะ มีบทบาทสูงมาก ทั้งการยุบพรรคการเมืองใหญ่ ๆ หลายครั้งนะคะ ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน อนาคตใหม่ มาจนถึงก้าวไกล รวมไปถึงการชี้ขาดตำแหน่งนายก หรือการเบรกการแก้รัฐธรรมนูญอะไรแบบนี้ค่ะ สภาพแบบนี้บางทีก็มีคนเรียกว่าเป็นตุลาการธิปไตย คืออำนาจฝ่ายตุลาการเข้ามามีบทบาททางการเมืองสูงมาก ชี้ขาดได้เยอะมาก นอกเหนือจากเรื่องกฎหมายแล้วก็ยังมีการใช้เอ่ออุดมการณ์เข้ามาคุมคลุมด้วยที่เรียกว่ารัฐเชิงสั่งสอน
อืม ครับ คือความพยายามจะนิยามว่าความเป็นไทยที่ถูกต้องควรเป็นแบบไหน ควบคู่ไปกับการต่อสู้ในโลกดิจิทัล ผ่านพวกกฎหมายอย่างพรบคอมที่เราก็รู้กันว่าใช้ควบคุมการแสดงออกเยอะ
ค่ะ
หรือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงพวกปฏิบัติการ ไอ โอ ในโลกออนไลน์ แต่ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้มันก็เจอกับความท้าทายใหญ่ เพราะโซเชียลมีเดียมันควบคุมยาก มันกระจายศูนย์ไม่เหมือนสื่อยุคก่อนๆ
พอมาดูตัวอย่างเหตุการณ์จริง ๆ นะคะ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยว่ากลไกมันหลากหลายมาก ตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า ห้าเจ็ด นะคะ มาถึงการยุบพรรคสำคัญสำคัญอย่างอนาคตใหม่หรือก้าวไกล หรือการใช้เสียงสวแต่งตั้งมาสกัดกั้นคุณพิธาตอนปี หกหก ไม่ให้ขึ้นเป็นนายกได้
ครับครับ กรณีนั้นชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ หรือล่าสุดกรณีคุณเศรษฐาในปี หกเจ็ด นี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่ง แม้กระทั่งการปรับขั้วการเมืองครั้งใหญ่ในปี หกหก ที่พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับขั้วอำนาจเดิม บทวิเคราะห์เขามองว่าอันนี้เป็นยุทธศาสตร์แบบสยบยอมหรือ co-optation คือดึงคู่แข่งเก่าเข้ามาเพื่อไปจัดการกับภัยคุกคามที่เขามองว่าใหญ่กว่าอย่างพรรคก้าวไกล แล้วพอมาปี หกเจ็ด การยุบพรรคก้าวไกลที่เกิดขึ้น ควบคู่ไปกับการถอดถอนคุณเศรษฐา มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณย้ำอีกครั้งว่า ใครกันแน่ที่คุมเกมอยู่
ผลกระทบที่ตามมาที่เราก็คงพอจะเห็นกันนะครับ ก็คือสถาบันที่เป็นกลไกประชาธิปไตยต่างๆ มันก็ดูจะอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ กลายเป็นเหมือนประชาธิปไตยแบบมีคนคอยกำกับ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ ความไว้วางใจในสังคมมันลดลงเรื่อยๆ เพราะคนเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ สถาบันหลักๆ นี่ตกลงเป็นกลางจริงหรือเปล่า
ซึ่งนี่คือปมปัญหาที่มันย้อนแย้งในตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ บทวิเคราะห์เขาชี้ว่า การพยายามจะสร้างเสถียรภาพ โดยใช้วิธีที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย สุดท้ายมันกลับไปสร้างความไม่มั่นคงเสียเอง มันวนลูปแบบนี้ค่ะ คือพอใช้กลไกแทรกแซง ความชอบธรรมของตัวกลไกเองก็ลดลง คนก็ยิ่งไม่เชื่อมั่น ไม่ไว้ใจ สังคมก็ยิ่งแตกแยกมากขึ้น ก็ยิ่งรู้สึกว่าต้องกลับไปแทรกแซงอีก วนไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นค่ะ
ครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญของการเจาะลึกครั้งนี้ ก็คือรัฐพันลึกในบริบทไทย ถ้าอิงตามบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ก็คือเป็นเหมือนระบบนิเวศของอำนาจที่มันปรับตัวเก่ง ยืดหยุ่น แล้วก็ฝังตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบกฎหมาย เป้าหมายหลักๆ ก็คือ พยายามจะรักษาระเบียบอำนาจแบบเดิมเอาไว้ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย จากรัฐประหารตรงๆ มาเป็นนิติสงคราม หรือแม้แต่การดึงพวกเข้ามาอย่างที่ว่าไปครับ
แต่มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะ ที่อยากชวนให้ไปคิดกันต่อ คือถึงแม้ระบบนี้จะดูแข็งแรงมากๆ ในเชิงโครงสร้าง ในเชิงสถาบัน แต่บทวิเคราะห์บางชิ้นเขาก็ชวนมองว่า หรือจริง ๆ แล้วจุดที่เปราะบางที่สุด อาจจะไม่ใช่ตัวสถาบัน แต่เป็นฐานคิดทางวัฒนธรรม หรืออุดมการณ์ที่รองรับอยู่ ซึ่งตอนนี้มันกำลังถูกท้าทายอย่างหนักเลย จากโลกที่เปลี่ยนไปค่านิยมใหม่ ๆ เรื่องความเท่าเทียม ความโปร่งใส ที่คนรุ่นใหม่ ๆ ให้ความสำคัญมากขึ้น ความเปราะบางที่แท้จริงของระบบนี้ อาจจะอยู่ตรงการปะทะกันของโลกทัศน์ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้น่าคิดมากๆเลยค่ะ